Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามการเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะการซื้อเพื่อลงทุนหรือว่าการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองนะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของเม็ดเงินจากต่างชาติครับที่ไหลเข้ามาในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทย หลังจากเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยมีปัญหาจากเรื่องการเมืองนะครับ เราจะมาติดตามกันถึงแนวโน้มในภาคอสังหาริมทรัพย์กับคุณสุรเชษฐ์กองชีพจาก Colliers International อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับคุณสุรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เราจะเห็นว่ามีเม็ดเงินจากต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะถามว่าสาเหตุสำคัญเป็นเพราะว่าอะไรครับ
เนื่องจากว่า เขาเรียกพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเราเจอวิกฤตการเมืองเจอน้ำท่วมเจออะไรมาก็แล้วแต่เราสามารถกลับพลิกฟื้นกลับมาได้อย่างค่อนข้างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย คือทุกคนมองว่าประเทศไทยน่าจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนได้ในอนาคตและมีศักยภาพเพียงพอนะครับแล้วก็มีโครงการต่างๆที่จะเชื่อมโยงการเดินทางนะครับในภูมิภาคนี้ครับ
ครับพอจะมีข้อมูลไหมครับว่ามีนักลงทุนจากชาติไหนสนใจเข้ามาลงทุนในอสังหามากที่สุด แล้วก็มาลงทุนในอสังหาประเภทไหนมากที่สุดครับ
ของผมในช่วงประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับนักลงทุนที่เข้ามามากที่สุดน่าเป็นนักลงทุนชาวจีน นะครับจีนจากประเทศจีนเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งจีนที่มาจากฮ่องกงด้วยเข้ามามากที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยสนใจที่จะลงทุนพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมพื้นที่ที่เขาสนใจเนี่ยก็คือตามถนนสุขุมวิทรัชดาภิเษกแล้วก็พระราม 9อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมากเป็นอันดับหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาคือญี่ปุ่น นะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะสนใจในการลงทุนโครงการคอนโดมิเนียมแล้วก็โครงการพาณิชยกรรมเช่นอาคารสำนักงานโรงแรมหรือว่าศูนย์การค้าครับ
ครับสำหรับนักลงทุนชาวจีนนี่เพิ่งมาสนใจในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้มีการสนใจมาอยู่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มากเท่ากับช่วงปีที่ผ่านมาจะค่อนข้างเยอะเยอะมากสังเกตนะครับ
ครับพอจะมีการวิเคราะห์ไหมครับว่าเพราะอะไรนักลงทุนชาวจีนถึงมามากกว่าชาติอื่นครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจที่จีน ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็รัฐบาลมีการควบคุมเรื่องฟองสบู่ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเข้มงวด นะครับอีกทั้งเนี่ยชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยค่อนข้างเยอะในช่วง2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาลงทุน ซื้อคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วผมว่ากลุ่มเนี่ยทั้ง ผู้นักลงทุนก็ developer ของคนจีนเนี่ยเห็นโอกาสนะครับเนื่องจากว่าคนจีนเข้ามาเมืองไทยเยอะก็เลยเข้ามาหาพื้นที่เพื่อจะพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมแล้วก็ขายคนจีนด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือขายคนไทยครับ
ครับสำหรับการลงทุนของนักลงทุนชาวต่างชาติครับการลงทุนมีรูปแบบการลงทุนเป็นแบบไหนครับเป็นการหา partner หรือว่าเป็นการร่วมทุนในลักษณะใดครับ
ส่วนใหญ่จะมาเข้ามาหา partner นะครับ partner ที่เขาเน้นก็คือเขาเรียก partner ที่มีที่ดินอยู่แล้วที่มีอยู่ในทำเลดีสามารถพัฒนาโครงการต่างๆได้ เลยนะครับหรือว่า partner ที่ไม่มี ไม่มีที่ดินก็ได้นะครับแล้วก็มาร่วมทุนกันมาหาซื้อที่ดินมาตั้งบริษัทมาค่อยๆพัฒนาขึ้นมากันนะครับ
ครับสำหรับนักลงทุนชาวไทยครับที่มองเห็นการร่วมทุนระหว่างนักลงทุนต่างชาตินะครับที่เข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีไหมครับในการเข้าไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทนี้ควรจะมองหรือว่าควรจะเลือกยังไงดีครับ
ครับสำหรับคนไทยนักลงทุนชาวไทยผมว่า มันก็คือเป็นการดีนะครับเหมือนกับว่ามีต่างชาติเข้ามาเขาก็เพิ่ม รูปแบบโครงการต่างๆที่มันใหม่ๆเข้ามาเพิ่มวิธีการก่อสร้างใหม่ๆเข้ามาในตลาดนะครับแต่ว่าที่น่ากลัวก็คือเขามาเข้ามาในเมืองไทยพร้อมกับกลุ่มผู้ซื้อที่เป็นคนชาติเดียวกับเขาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าคนจีนเขาก็มีกลุ่มผู้ซื้อที่เป็นคนจีนเองคนญี่ปุ่นเองไอ้กลุ่มนี้นะครับที่เขาอาจจะเข้ามาทำให้ developer ไทยเนี่ยเสียโอกาสในการขายต่างชาติไป นะครับ
ครับอย่างนี้แปลว่าสำหรับคนที่มองเรื่องที่จะลงทุนเพื่อรองรับนักลงทุนต่างชาติหรือว่าผู้ที่อยู่อาศัยชาวต่างชาติแปลว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีสำหรับการเตรียมซื้ออสังหาริมทรัพย์สำหรับรองรับนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาไหมฮะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงในแง่ของนักลงทุนที่เป็นรายย่อยนะครับซื้อคอนโดมิเนียมเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าเก็งกำไรขายในอนาคตเนี่ย ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับเพราะว่าราคายังไม่ได้สูงมากเกินไป นะครับแล้วก็ทำเลต่างๆไอ้บางทำเลยังมีโครงการคอนโดมิเนียมที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ราคายังไม่ได้สูงเกินไปอยู่ นะครับซึ่งถ้าซื้อเก็บไว้แล้วก็รอ ขายหรือปล่อยเช่าในอนาคตเนี่ยรวมทั้งปล่อยให้ชาวต่างชาติเช่าเนี่ยน่าจะได้กำไรค่อนข้างเยอะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับจากเศรษฐกิจไทยที่มีการเติบโตในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ของไทยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะนักลงทุนจากจีนนะครับที่เข้ามาร่วมทุนรวมไปถึงลงทุนเพื่อรองรับนักลงทุนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในไทยครับซึ่งก็เป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนชาวไทยนะครับที่จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อรองรับปริมาณการซื้อแล้วก็ยอดการเข้ามาอยู่อาศัยของต่างชาติมากขึ้นในช่วงนี้ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในช่วงของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ครับ